สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นยุ่งแล้วครับท่านสอดจะยุ่งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปมไหนจ้าผมที่ว่าจะมีการโหวตนายกนะครับหรือว่าประธานสภาอะไรทำนองนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนี้รู้สึกว่าเนี่ยทางบชนนะครับท่านผู้ชมได้จัดเตรียมโรงพักไว้สามที่อะไรประมาณนี้เตรียมไว้เพื่อที่จะรับมือม็อบนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านอ่าสอชุลมุนแล้วนะเนี่ยใครที่เป็นสาวกของโบอีสานหลงเข้ามาฟังนั้นอาจจะดีใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยหรือว่าจะต้องไปตัดชุดรอแล้วนะเนี่ยถามสำหรับใครสำหรับโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือวางสาบานอันดับหนึ่งของประเทศลำดับต้นลำดับต้นๆหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจผ่านมานะเนี่ยไปสาบานแล้วก็ยังไงแล้วก็ไปถอนสาบานนะครับแล้วก็ไปบอกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยอาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าผมสาบานเนี่ยตัวมันเองแค่ไปจอดไอ้จุดธูปหลอกทหารนะครับท่านแล้วหลอกทหารเสร็จก็มาหลอกประยุทธ์ต่อหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สร้างความหวาดผวาให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งหรือไม่ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุธารัตน์นะเนี่ยวันในโบ้ครับท่านขึ้นนั่งสสรทสชป่วนในสภาอะไรทำนองนี้เฮ้ยประชาชนก็แห่แน่นะเนี่ยไอ้โบ้ลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่ปิดไมค์ทันทีอะไรหรือไม่ก็แนะนำให้พรรครวมชาติรวมไทยนะเนี่ยเฮ้ยให้รออีก สี่ห้า วันนะครับท่านรออะไร สี่ห้า วันจะยุบสภาเนี่ยค่อยลาออกแล้วก็ไอ้โบ้จะได้ขึ้นครับท่านโดยข่าวนี้สร้างความวิตกกังวลหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ไอ้โบ้สอเฮนะครับขณะที่ศรีนวลตอนนี้สอหงอยนะครับท่านเออถือย่ากลับบ้านอย่างเดียวได้คู่กับนายวรงค์หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเป็นหมออยู่บนยอดดอยนะครับท่านผู้ชมสู้อยู่บนยอดไผ่ไต่อยู่บนยอดไม้ขอตำแหน่งสสนั้นก็ไม่ได้นะครับท่านแม้ตัวมันโวนะเนี่ยสสก้าวไกลต้องเป็นของไทยภักดีแต่ตอนนี้หมอวรงค์อาจจะช้ำกว่านั้นครับท่านโดยสะพัดไม่หยุดยั้งนะครับว่าหมออองปฏิพัฒน์สันติพาดาสอดขึ้นจะเป็นประธานสภานี้และหมออองคือใครคือคนที่ค้นหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมพ่ายยับเยินคาบ้านหลังจากนั้นก็ไม่ได้โผล่หัวในสภาอีกเลยครั้งนี้ก็พ่ายแพ้อย่างไม่หยุดยั้งแต่ตอนนี้ไทยสร้างไทยหวั่นไอโบ้ครับท่านขึ้นเป็นสส รวมธาตุนะเนี่ยมาป่วนในสภาไทยสร้างไทยวอนสสรทสชหยุดลาออกเพิ่มวันได้ไอโบ้นะครับท่านผู้ชมโง่ยันตายไม่ใช่วันได้โบ้อีสานนักสาบานมืออาชีพครับท่านมือวางอันดับต้นๆในประเทศหรือไม่นั้นไม่มีเขียนในนี้บอกให้รู้ว่าอย่าไปพูดว่าวันได้โบ้เข้ามาในสภากระทบภาพลักษณ์สภานะครับให้ได้รับการเสื่อมเสียหรือไม่นั้นยังไม่มีในข่าวครับท่านเชื่อสาเหตุนายพีรพันธ์ลาออกนี้ไม่อยากเป็นผู้นำฝ่ายค้านเฮ้ยว้ายตายแล้วตายแล้วพีรพันธ์ลาออกนี้จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนี่ก็ไม่ถูกนะถามทำไมโอ้ยได้คะแนนเสียงน้อยเกินนะครับเรื่องผู้ชมหรือว่าจะได้เป็นนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้สะพัดแล้วครับท่านว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนี้จะอยู่กับไอ้ตู่อันไตไปตลอดกาลนะจนถึงไอ้ตู่อันไตนี้พ้นจากการเป็นนายกโดยนายปฏิเยศครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์การประชาสัมพันธ์องค์กรประชาสัมพันธ์พรรคคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์นั้นเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยเรียกร้องให้สสรวมชาติรวมไทยหยุดลาออกอืมโดยไม่มีสาเหตุเหตุเพราะว่าสิ่งที่น่ากังวลคือลำดับถัดไปที่จะได้ขึ้นมาเป็นสสรวมชาติอีกนั้นเนี่ยหากมีขาดเพิ่มอีกเพียงตำแหน่งเดียวก็จะถึงนายไอโบ้นะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพี เนรคุณหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านถือว่าเป็นคู่ซีไก่ตู่จตุพรนะเนี่ยโดยได้ประกาศบนเวทีปราศัยไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่ได้สสถามทำไมไอ้โบ้กับพีรพันธ์สาลีไอ้ไม่ใช่ไอ้โบ้กับเสกสกลกับเออใครวะจตุพรจัดให้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเนี่ยลำดับถัดไปหากมีการลาออกอีกจากสสรทสชขาดเพียงอีกตำแหน่งเดียวไอ้โบ้นะครับท่านผู้ชมหรือนายเสกสกลครับท่านคนลืมนายอะไรประมาณนี้ก็จะได้ขึ้นมาครับท่านแล้วก็หวั่นนะเนี่ยนักการเมืองสไตล์แบบไอ้โบ้นี้เข้ามาป่วนในสภาจะทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเบื่อหน่ายการเมืองครับท่านเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยใครที่เป็นสสรวมไทยรวมชาติเนี่ยจะไปกินข้าวกับไอ้โบ้นี้ต้องระวังนะนะถามทำไมเดี๋ยวเป็นแบบแอมไซยาไนด์หรือไม่บอกไม่ใช่ครับท่านแค่บอกเฉยๆนะเนี่ยเฮ้ยแล้วตอนนี้วงในสะพัดมานะครับว่าไอ้โบ้แอบไปรอตัดชุดแล้วเนี่ยซึ่งผมไม่เชื่อถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะรอคอยได้เป็นสส โดยทั้งนี้พรรคการเมืองเลือดใหม่หลายคนนะครับท่านของพรรคไทยสร้างไทยเองรวมถึงแปดพรรคอะไรต่างๆนานานี้ก็ทำงานอย่างร่วมกันอย่างรวดเร็วลงตัวขอวิงวอนไปยังรวมชาติรวมไทยเนี่ยที่กำลังขยับอันดับปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาให้พิจารณาให้หนักในเรื่องสสที่ต้องการลาออกเพิ่มเติมต่อจากนี้เพราะจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมประชาชนตั้งความหวังไว้ไม่เพียงรัฐบาลใหม่แต่ตั้งหวังกับมาตรฐานใหม่ของสภาอีกด้วยประชาชนก็แห่กันแนะนำเลยว่าเฮ้ยไอ้โบ้ยืนทันใดเออปิดไมค์ทันควันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรียกตำรวจเนี่ยลากออกไปถามลากไปทำไมลากไปข้างนอกสภาอะไรประมาณนี้ได้หรือไม่นั้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้โบ้เป็นคนดีถามใครบอกมันวะน่าจะเป็นในตู่นะเนี่ยมากันแล้วครับท่านสองคนสับกันถามนะเนี่ยเฮ้ยตู่เนี่ยกูไอ้โบ้นะมึงจำได้ไหมเออจำได้จำได้โบ้มีอะไรเนี่ยกูเป็นคนดีไหมดีไอ้ตู่ไม่ยอมนะครับถามกลับบ้างเฮ้ยโบ้เนี่ยกูไอ้ตู่นะเนี่ยมึงได้ดีเพราะใครเนี่ยจำได้ไหมเออบอกเฮ้ยมึงเป็นใครไม่รู้จักเอ้ยไม่ใช่ถามทำไมเนี่ยเป็นคนดีไหมกูเนี่ยเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมมีหรือไม่นั้นไม่น่าจะมีว่ะแล้วพูดทำไมพูดโชว์ให้รู้ว่ามันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมจ้าหลังจากที่เรื่องไอ้โบ้เสกสกลตอนนี้ก็สะพัดนะครับท่านผู้ชมทอมเครือโสพลโดนทัวร์ลงยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากเปิดเผยมีข่าววงในที่ไม่ใช่แอปสั่งอาหารบอกว่าชื่อนายกพริกไม่ใช่ว่านายกชื่อพริกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าชื่อนายกเนี่ยอาจอาจจะพลิกทั้งนี้นายทอมเครือโสพลได้แสดงความยินดีกับเศรษฐาทวีสินอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตแห่สงสัยว่าเนี่ยวงในมาจากที่ไหนวะเนี่ยทอมเครือโสพลครับท่านเจอทัวร์ลงไม่รู้ว่าจะขนาดย่อมขนาดใหญ่หรือว่าเล็กน้อยถึงปานกลางไม่อาจแน่ใจหลังบอกข่าววงในตกลงกันแล้วนายกคือเศรษฐาทำเอาชาวเน็ตแห่ถามลั่นวงในจากไหนเหลือเนี่ยอะไรประมาณนี้โดยก็ได้วงเล็บนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมีการโหวตแล้วเสียงไม่ได้ถึงสามเจ็ดหกนั้นก็ต้องจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน ดิซิตปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านเฮ้ยเออเนี่ยอยากจะส่งให้โบกินเหลือเกินเพื่ออะไรเสริมสร้างมันสมองและกระดูกและฟันนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้อร่อยอย่างสุดล้ำเกินเลยทีเดียวผมลองเอาปลาเกล็ดขาวอบกรอบมาจิ้มกับน้ำพริกมันปูนะครับท่านผู้ชมลงตัวอย่างเหลือเชื่อกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยน้ำพริกมันปูน้ำพริกกุ้งเสียบนี้สองอย่างนี้อย่างละแปดสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมสามอย่างสองร้อยห้าสิบผสมกันได้ส่วนปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดแอลมอนด์นี้ก็ขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมเอ้ยเท่าไหร่วะห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีส่วนวิบวับ Nut View โนสลิมนะแกเดมผู้ชมตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านเหลือกันไม่มากไม่มายแล้วก็ต้องขอบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้เฮ้ยจะส่งเสื้อให้โบ้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะแกเดมผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ศรีนวลนั่งหงอยครับท่านนั่งหงอยๆอย่างเศร้าใจกันเลยทีเดียวสบตากับไอ้โบ้ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดใครจะลาออกอีกคนนึงนะเนี่ยเฮ้ยไอ้โบ้ก็จะได้ขยับขึ้นมานะครับท่านผู้ชมสร้างความสยองพ้องก้าวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่นึกถึงลีลาในการที่ได้เข้าสภาเนี่ยเฮ้ยไอ้โบ้ยกมือถามประธานเนี่ยขอแถลงหน่อยได้ไหมบอกกูไม่ให้พูดปิดไมค์ปิดไมค์ตำรวจลากออกไปอะไรทำนองนี้จะมีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดจะลาออกนะเนี่ยหัดมีสันติไม่ดีเอ้ไม่ใช่หัดมีสติสัมปชัญญะหน่อยเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะเดี๋ยวได้คนแบบไอ้โบ้เข้ามานี้มันจะบันเทิงเริงลื่นนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้คารากสังไม่หยุดยั้งครับท่านบชนนั่นเนี่ยตำรวจลั่นเตรียมห้องขังสามสนรับมือม็อบป่วนช่วงวันโหวตเลือกประธานสภาเลือกนายกอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้ทำการโวยเว้ยเฮ้ยหลังได้ข่าวนัดชุมนุมไม่ใช่ตัวผมนะแกเรื่องผู้ชมแต่นี่เขานัดกันไปชุมนุมอะไรประมาณนี้ภายในพื้นที่กรุงเทพมีลักษณะจะใช้ความรุนแรงหรือไม่อันนี้ก็เป็นคำอ้างเอาเอ่ยเอ่ยเอ่ยมานะครับเรื่องผู้ชมจากบชนอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้หวิดวางมวยครับท่านไม่ใช่วางแล้วก็มวยกันนะครับท่านผู้ชมแต่เนี่ยกลุ่มสปปสเฮ้ยรับไม่ได้นะเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนวันชาติจากรังสิมันต์โรมอะไรทำนองนี้ซึ่งได้มีการแถลงเรียนไขออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นเนี่ยจากวันที่ห้า อะไรวะห้าธันวานะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนไปเป็นยี่สิบสี่มิถุนาหรือยี่สิบหกมิถุนายนไม่อาจแน่ใจตามวันชาติเดิมวันชาติเก่าอะไรทำนองนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าชุลมุนครับท่านสปปสยื่นหนังสือถึงพิธาที่หน้าพรรคนั่นเนี่ยปมเปลี่ยนวันชาติวิดวางมวยด้อมส้มครับท่านหลังถูกโหไล่ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสุดท้ายก็มีสสจากพรรคของก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมได้ออกมารับหนังสือพร้อมกันนี้นะเนี่ยสปปสบอกเนี่ยประชาธิปไตยตรงไหนเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมันเผด็จการไอ้ไม่ใช่มันยังไม่มีเนี่ยถามประชาธิปไตยตรงไหนอะไรประมาณนี้ปมไหนวะอืมปมที่มายื่นหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็โดนโหไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวชาวเน็ตก็แห่ถามนะเนี่ยมาเนี่ยมาด้วยความประสงค์ดีหรือว่ามาเพื่อจะรอป่วนอะไรทำนองนี้ผมก็บอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมแต่โบ้ไปตัดชุดแล้วไอ้ไม่ใช่ โอ้ยมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยลำดับถัดไปนี้โดยตอนนี้นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคลาออกนี้สสปาร์ตี้ลิสต์ของรวมชาติรวมไทยนี้ได้สิบสามอันดับนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้อันดับสิบสี่กำลังจะขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าไอ้โบ้รอเสียบอยู่ครับท่านมันอยู่อันดับสิบห้านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านตอนนี้ไอ้โบ้ลุ้นตัวโก่งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือส่วนตอนนี้นายธนกรปาบูผวาม็อบเนี่ยมาล้อมสภาธนกรครับท่านได้ดีเพราะไอ้ตู่อันไปนะเนี่ยแล้วก็มาดามเดียลาออกตัวมันเลยได้โผล่หัวกระบาลมาเป็นสสในสภาเออ บอกให้ผู้ชุมนุมนะเนี่ยเคารพเสียงสสโหวตประธานสภาอย่าสร้างความขัดแย้งชาวเน็ตแห่ซัดกลับไม่หยุดยั้งนะครับเริ่มผู้ชมเปรียบเป็นหนึ่งดุดทัวร์ลงกันเลยทีเดียวแล้วสวเนี่ยมันเคารพเสียงประชาชนหรือไม่นะครับท่านถามปมไหนจ้าผมที่จะมาโหวตสภาอะไรประมาณนี้โหวตนายกรัฐมนตรีนะครับเริ่มผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณหญิงสุดารัตน์นะเนี่ยโดนนายสนธิลิ้มทองกุลฉะไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะเนี่ยนายสนธิเคยประกาศว่าเฮ้ยถามประกาศว่าอะไรเนี่ยประกาศเนี่ยว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยไม่ต้องท้าเออถ้าเกิดก้าวไกลเป็นรัฐบาลนี้ตัวนายสนธิจะลงมาเดินม็อบนะครับท่านผู้ชมมาร์คพิทบูก็เหลือร้ายเหลือเกินบอกเนี่ยมึงต้องเตรียมถังออกซิเจนมาด้วยนะอะไรทำนองนี้ผมก็สะเทือนใจนะเนี่ยมาพูดกับนายสนธิแบบนี้ได้อย่างไรรู้ไหมเขาแก่มันเกี่ยวป่ะวะ อ๋อไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมคอมฟอร์ตร้อยเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมถังออกซิเจนแล้วก็ยาดมยาหม่องไว้ด้วยนะครับเสียงเพียวอิ้วแปะหัวอิ้วอะไรพวกนี้น้ำมันดอกไม้ขาวน้ำมันลำข้าวนั้นเตรียมมาให้พร้อมกลัวที่เดินเดินอยู่แล้วร่วงครับท่านสาเหตุเพราะว่าแดดอาจจะจัดนะครับท่านผู้ชมสนธิอาจจะรับมือไม่ไหวแล้วเป็นอย่างไรจ้าฮะสอดเดินไม่ไหวแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยสำหรับม็อบนายสนธิจะมีกี่คนเดินตามยังไม่แน่ใจหลังจากโผล่ลงโผล่หัวกระบาลแน่ให้เพื่อไทยถอนตัวหวั่นก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้เออชาวเน็ตถามลั่นหรือจะกลัวไม่ไหวจะลงถนนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ฟังหรอกนะเนี่ยสำหรับนายสนธิตอนนี้สนธิก็หันมาเออเปิดหน้าแล้วนะเนี่ยเนี่ยธนาธรจะแบ่งแยกดินแดนใช่ไหมเนี่ยรังสีมันโรมทำตัวแบบนี้ทำไมบิ๊กโจ๊กไม่ออกมาบ้างปมไหนวะปมจะเปลี่ยนวันชาติอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วบอกว่าเนี่ยตอนนี้อเมริกาเนี่ยเตรียมเตรียมจะแทรกแซงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยอืมถ้าเกิดได้เป็นประธานสภาแล้วก็จะทำการล้มสถาบันอะไรพวกนี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าไปเพ้อพังมาจากมองใดครับท่านกลัวงงนะครับท่านผู้ชมนายสนธิลิ้มทองกุลก็ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าไม่แนะกินเอ๊ะไม่ใช่โอ้ยอย่าเพิ่งไปแนะกินนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวประชาชนทั้งหลายนั้นได้ยินสิ่งที่ผมพูดออกไปแล้วจะกินข้าวกันไม่ลงแต่นายสนธิเคยเอ่ยนะเนี่ยเนี่ยกินตามพระบิดาเอออะไรว่าพระศาสดานะครับท่านผู้ชมถามกินอะไรกินฉี่ครับท่านกูไม่รู้ว่าจะแหลงผือนายสนธิกล่าวเพิ่มเติมแล้วเนี่ยอันนี้สนธิ ผมยอมเกือบจะไม่ได้นะเนี่ยชูวิทย์ออกมาบอกแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยบอกว่าสนธิเนี่ยมีการกินอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้เห็นคลิปนายสนธิบอกว่าเนี่ยเวลาผมปวดหัวผมก็จะเอาน้ำเนี่ยมาแปะแปะแปะถามมึงแปะทำไมเออให้หายปวดหัวนะครับท่านผู้ชมเวลาสุขภาพไม่ดีนั้นก็จะเออโอ้ขออภัยครับท่านถามทำไมอือหือโอ้โหเลยครับท่านนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวหลายๆคนกินข้าวอยู่แล้วมันจะคลากระสังนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่ออกมาจากนายสนธิลิ้มทองกุลครับท่านสอจะเดินไม่ไหวม็อบเออเดินม็อบไม่ไหวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเออชาวเน็ตก็แห่แน่นะเนี่ยอย่าลืมชวนในตัวจตุพรไปเดินด้วยถามทำไมเหรอจ๊ะโดยนายจตุพรนะเนี่ยเคยได้ออกมาโวนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้โอ้ช่วงนี้ก็ได้รับความชื่นชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยมาพร้อมกับชูวิทย์เลยนะเนี่ยดิวลับลังกวีดิวลับลาดกระบังแบบนี้อะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามว่าสิ่งที่นายจตุพรออกมาพูดนี้จะเป็นความจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีสื่อบางสื่อครับท่านคล้ายกับดาวสยามขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวแต่แต่นี้มีในข่าวครับท่านโดยอันนี้มาจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ค้ามไพบูลย์โอเวอร์วิวนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ไม่มีหรือว่ามีไม่แน่ใจเสกโลโซครับท่านโผล่มาแล้วนะเนี่ยถามลั่นจะเอายังไงดีกับสวตัวดีตัวเดิมอะไรประมาณนี้จะเอายังไงกับสวดีนะเนี่ยจากนั้นก็โพสต์ต่อว่าสวควรโหวตให้พิธาเป็นนายกก่อนหน้านี้เสกโลโซเคยโพสต์นะครับท่านผู้ชม ว่าก้าวไกลอะไรประมาณไม่ไม่ใช่ต่อว่านะครับท่านเดี๋ยวทัวร์ไปลงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องได้บอกว่าเนี่ยทั้งบ้านเลือกอะไรวะก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้โพสต์สนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวแฟนคลับแห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างไม่หยุดยั้งสวนทางกับนายคาราบาวนะครับท่านผู้ชมมันชื่ออะไรว่าแอดคาราบาวเฮ้ยให้เราไปหลงนะเนี่ยเฮ้ยประชาชนก็แห่คอมเมนต์เมื่อวานไอ้เราก็ตกใจเว้ยแม่งเอ้ยกูโดนด่าหรือเปล่าวะเนี่ยบอกแอดมันไม่ดีเลยนะเนี่ยแอดพูดแบบนี้ได้อย่างไรไอ้เราก็นึกว่าตัวผมนะครับท่านที่ไหนได้น่าจะหมายถึงนายคาราบาวชื่ออะไรวะอ๋อแอดนะครับท่านผู้ชมแอดคาราบาวอะไรพวกนี้หลังออกมาเสลอแต่งเพลงไม่หยุดยั้งอ่าสวนทางกับเสกโลโซครับท่านแห่ชื่นชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยนั่นเนี่ย ให้คอยนานๆมันสมสารรู้ไหมเอ่ยเคยโพสต์ไว้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และก็ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นแผนปรับค่าแรงขั้นแรกของรัฐบาลก้าวไกล และตอบผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ว่าเลือกก้าวไกลทั้งบ้านครับ พร้อมกันนี้ถามเนี่ยควรจะทำอย่างไรกับสวดีนะเนี่ย แล้วก็สวควรโหวตพิธาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชม ประชาชนก็แห่คอมเมนต์กันสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ส่วนตอนนี้ครับท่าน หลังจากพ่ายแพ้มาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมถามสำหรับใครจ้าสำหรับโบเสกสกลหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไล่โบจะไปสาบานอีกไหมวะเนี่ยเฮ้ยต้องระวังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้โบผ่านไปแถวบ้านใครนี้มันอาจจะยืมถามยืมอะไรยืมศาลพระภูมิแถวนั้นครับท่านเอามาบนบานศาลกล่าวหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านนี่ใครลาออกจากสสอีกไหม ถามทำไมเนี่ยกูจะได้ขึ้นมาพร้อมกันนี้วันนี้น้องของไอโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมคนลืมนายหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยน้องไอโบ้ครับท่านอัดเด็ก คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยไร้มารยาทย้อนกลัวไอโบ้อีสานนักสาบานอาชีพหรือเปล่าหมอไม่ใช่ย้อนกลัวแลมโบ้เป็นสสขวางแก้กฎหมายทำลายสถาบันหรืออะไรทำนองนี้โดยหอกหักสักกระเบือนี้ก็ออกมาเผยปากอ้ากว้างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสวนทางกับนางศรีนวลงูเห่าครับท่านหลังจากเป็นงูเห่าตอนนี้สสงูเห่าทั้งหลายแหล่นั้นก็โดนดินฝังกบหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไร้ที่ยืนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยศรีนวลเคยอ้อนวอนนะเนี่ยประชาชนกลับใจได้ไหมถามกลับใจยังไงหามึงบอกมานะไอ้เวรนะไม่ใช่กลับใจหันมาเลือกศรีนวลงูเห่าเข้าสภานะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ขอโอกาสทำงานอีกสมัยได้หรือไม่สุดท้ายคะแนนไม่ถึงเอ้ยเอ้ยอันดับไม่ติดหนึ่งในสามนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคนโวเอ้ยเคยโวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจกระแสข่าวออกมาแบบนี้หรือไม่นั้นไม่อาจบอกได้เนี่ยคนรอเลือกเป็นแสนสุดท้ายได้คะแนนไม่กี่ร้อยไม่กี่พันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยอันนี้ก็ทรพีไม่แพ้กันไก่โบอีสานหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยส่วนไอ้โบตอนนี้อาจจะไปตัดชุดขาวรอแล้วหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้โบลุกเมื่อไหร่ปิดไมค์ทันควันครับท่านจะมีเรื่องนี้ได้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นว่าปล่อยมันไปก่อนนะครับท่านไม่รู้จะแหลงผือดีส่วนตอนนี้เรื่องดราม่าการชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมเออถ้าเกิดมันวุ่นวายคารากระซังนี้อาจจะเหลือชูนิ้วเดียวครับท่านเวลาชูนั้นเนี่ยเขาก็จะหดนิ้วให้ถามตอนไหนตอนขับรถนะครับท่านผู้ชมเออชูนิ้วให้ชิดนิ้วไหนไม่รู้เหมือนกัน จากสามนิ้วนี้อาจจะโดนหดเหลือนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วที่เขายกให้หรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่นักวอลเลย์บอลหญิงครับท่านยังโดนดราม่าไม่หยุดยั้งนะเนี่ยหลังจากหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนออกมาฉะเนี่ยจะชูสามนิ้วทำไมเนี่ยต้องจ้องอะไรวะต้องการเอาใจพิธาหรือไม่ก็โดนชาวเน็ตแห่ฟาดยับนะครับท่านรัศมีแขก็แนะนำให้เพียวอัชราพรเออหลังจากทำสัญญาณนะเนี่ยทำสัญญาณแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่าเป็นการส่งสัญญาณในทีมนะครับท่านผู้ชมจุนเจิมดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งครับท่านพร้อมกันนี้รัศมีแขได้ออกโรงนะเนี่ยไม่ใช่โรงสุริยานะครับท่านผู้ชมแนะนำเนี่ยให้ฟ้องหม่อมคนดังไปเลยแล้วจะได้อะไรเออก็จะได้การฟ้องนะครับพร้อมกันนี้ลั่นว่าจะหาทนายให้วันนี้เกิดความเคลื่อนไหวว่าพ่อของนักวอลเลย์บอลดังครับท่านขอไม่ให้ลูกสาวดำเนินการฟ้องร้องจุนเจิมยุคนนะครับท่านผู้ชมอ่าเรื่องนี้ก็ออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยในเรื่องที่เกิดขึ้นมาว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเขาเองที่ไม่ได้ตรวจสอบก่อนสำหรับใครจ้าน่าจะเป็นสำหรับนายจุนเจิมหม่อมเจ้าจุนเจิมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจต่อมารัศมีแขครับท่านดาราชื่อดังซึ่งเป็นคนที่คอยตามเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยมาโดยตลอดก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแนะนำให้เพียวอัชราพรฟ้องกลับและจะช่วยหาทนายให้ล่าสุดพ่อของ นักกีฬาสาวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาย้ำจุดยืนไม่ขอให้ลูกสาวฟ้องดำเนินคดีใดๆกับหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนครับท่าน ก็โดนทัวร์ลงเละนะครับท่านผู้ชมอยู่ดีๆไม่ไม่ค่อยชอบถามทำไมล่ะจ๊ะชอบเรียกทัวร์เป็นอาจินหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหมดเวลาสนุกแล้วสิแล้วก็ตอนนี้ฝนตกไม่หยุดยั้งครับท่านขอเวลาไปวิทน้ำออกจากบ้านก่อนเพราะตอนนี้คางคกมันร้องระงมแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่สนใจอยากซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน